ตัวเลเกม2ตัวก็ไง แต่ถือว่ารักแบบ support ดีว่ะ ไม่แย่ กับ เวกา iron เย้อันดับกู <laughs> นี่ไงผมสตาร์ทมาผมก็ iron เลย แล้ว plat คือ เท่าไหร่นะ ขอดูหน่อย LOL rank กูเริ่มมากับ iron <laughs> ต่ำสุดในทุก tier ไหนดูซิคน rank iron เขาเล่นกันยังไงไต่ไปถึง Grandmaster เล่นยากเลยเหรอ Grandmaster มันยากป่าวะสิ่งยากกับยายก็ Grandmaster เหมือนกันมาแน่ rank Grandmaster ขอ Grandmaster อยู่ฝั่งกูได้ปะ คือบางทีก็สงสัยว่า iron นี่คือเขาไม่มีคนเล่นแล้วป่าวะ <laughs> แล้วมันคือ iron 4ด้วยไงมันต้องแบบ ไอ้นี่ปะกูต้องไต่เท่าไหร่ ชนะ1เกม64 LP หัวจะปวด ไอ4คือ low สุด1คือ high สุดโอเค ได้เวลากู clickbait ละ ผมเริ่มต้นจาก rank ที่ต่ำที่สุดใน LOL แล้วผมจะไต่ขึ้นไป Grandmaster Oh my goodness เนี่ยได้ clickbait ปะ ตอนนี้เดี๋ยวฉันเอง อีสามโล ถึงเวลาเอาจริง โนลังเลอย่าเสียใจ นี่ไงได้เริ่มซีรีส์ใหม่ละถือว่าเป็นคอนเทนต์นะ ไม่อยากทำแบบนี้แต่ว่าตอนนี้พวกนายไม่รอดเนี่ย มา99คือมาเต็มร้อยปะ กูสงสัยมาทันที อันนี้คืออะไร แล้วมึงเทียบกับทีมกู ไอ้ที่นี่คือแบบว่าวันๆไม่ทำเฮียแล้วนอกจากเล่นเนโกะ คือมึงเล่นยังไงวะกูเล่นแบบทิศนาแค่มา7กูก็เบื่อแล้ว เล่นยังไงให้ไม่เบื่อวะงงมาก เอ๊ะมา เอ๊ะ โดรีเมน ไม่ใช่โดรีเมนชื่ออะไรวะดอนมีดอนเมนมี What the fuck เฮ้ย กดผิด อะไรวะเนี่ยไม่เรียกกูเหลือแค่นี้ โดนหรอวะ โอ้เชิต ตายหรือไม่โอ้ยเดี๋ยวบิว เชี่ยไม่ได้เล่นนานน่าจะกดโดด เดือดร้อนสมัย จริง รอยยิ้มที่หายไปของกู <laughs> อ้าวทำไมมันได้2ตัวนะ นั่นแหละได้ first blood คุ้มไหมไม่รู้มันจะไม่คุ้มเท่าไหร่เลยเสีย2โอ้ย <laughs> เน็ตบ้านเป็นแล้ววะเพื่อน <laughs> เหงาวะทีนี้2 3ว้าว ครับ หลบดิจิตอล โอ้ย <laughs> เวลหาแล้วเอาใหญ่เลยเนาะพี่2มันได้ไปครึ่งหนึ่ง เอาเลยเหรอพี่ ไม่กลับเว้ย เอ๊ะ ได้บอก เฮ้ยไปไหนพี่2 วิ 1 วิ โอ้ยไม่ถึงอ่ะ เหงาชิ อ้าว อะไรวะนะ สั้นเกินไม่ถึง What the fuck ดีตาเนมสวัสดีครับสวัสดีวันเด็กครับผมคุณมีเด็กแล้วหรือยัง วันเด็กผลิตเด็กแล้วหรือยัง ฮะ What the fuck กวาง ทำอะไรได้เมื่อกี้ มันตีอะไรเหรอ something เงี้ยว ว้าว โอ้ โห เรียบร้อยเลย ไปวัน อีเตียว เดี๋ยวจะตายแทนด้วย เรียบร้อย เฮ้ย แกมา ว้าว โอ้ คือมึงแรงอะไรขนาดนั้นอ่ะพี่ กดดีไม่ทัน อ๋อ ปัก กดไม่ทัน จะกรีดร้องละ มีเกาะมั้งไม่โพสิฟ โอ้ย ครับ ครับโอเค thank you น้ำขานมากไอ้ที่เนโกะคุง ตอนหนึ่งฉันจะมาฆ่าแก น่าจัว จริง มาถึงฝั่งนู้นเหรอ มาถึงคุณนี่แหละ เราแค่ขอป้อม ป้อมเดียวเท่านั้น โอ้ใช่ โดนตายอะ เฮ้ยไม่ถึง ปัก มันเดินไวอย่างวะ อ้าวตายดิฮ่าฮ่าฮ่า ว้าว เอาดิเกะกะ โอ้ย <laughs> กูมันอ่านแชทมึงอยู่เนี่ย ตอบแชท I reading อ่าน <laughs> เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่อ่ะกูอยู่กำลังอ่านแชทอยู่อหย่างวะ ไงดี ว้าว ได้ป้อมก่อนอีก สวยจัด เงา โอ้โห กูว่าแล้วเชียว ก็เป็ด เชี่ยไม่ได้ทีสนานาน เออแล้วกูเนี่ย ว้าว อย่างมาก ฮ่าฮ่า เอาไงดี อืม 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 เงา เงา ตายป่ะนะ ดูทรงน่าจะตายชัวร์ รอดได้ไงวะนะ อืม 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 กลับบ้านละเจอกันจ้ะ เฮ้ยมันแรงมาก โอ้ โอกาสตายสูงมาก <laughs> และนี้ ทำไม เอ๊ะ ว้าว โอ้ มันชอบ auto attack ให้วะ ไม่เข้าใจ อืม นะ ขอร้อง เพื่อน มันไม่ได้ <laughs> ว่าละเชียว
Wanna see the fireworks?
<laughs> damage มันไม่พอแม่งก็ fight กันอยู่นั่นแหละ อีก 3-4 ตัวเนี่ย น่าจะได้เนโกะอยู่ ถ้าติดโดน
Maybe we should
ครับ หายไปครึ่งนึงเลยเหรอแรงมาก ทำให้ได้ ว่ารอด ให้มาช่วย
Easy peasy.
โอ้
The right direction. Came from.
อ๋อ โอ้ โห เนโกะ โคตรเกรียนเลย เฮียนี่ แม่งแปลงร่างเป็นคีบกี่รอบแล้วนะ โอ้โห กำลังคิดอยู่เนโกะแม่งอยู่ไหนวะอ๋อแม่งอยู่ในคีบนี่แหละ แล้วขยันแปลงร่างซะด้วยไอ้นี่ หดหู่มาก สาได้ first blood เศร้าใจ เศร้าใจจริงๆ
Dare you to
200ขอร้อง
I might just
เอ๊ะ วิโก้อยู่แถวนี้สอง
Winners don't duck.
Let's
Here to be anything is pretty awesome.
เพิ่มก่อนคิดคอ 20% เดี๋ยวจ็อกเกราะก่อนอ่ะ20 บาท โอเคซื้อได้ละตัดเลยเสียเวลากูเดินอยู่ไหม
I don't take kindly
อะไรบ้าง
watching our backs.
เอ๊ะ เอางั้นเลยเหรอ เออแปลกๆนะพี่ อืม หืม โอ้โห ไม่ดู อ่า เดี๋ยวนะมันมี3ตัวแต่มันเอาเรา5ตัว อันนี้คณิตศาสตร์ไม่มีผลเนาะในเกมนี้ <laughs> กูจะบ้า ขอร้องอะติมันออกไปเลยจริงแต่เมื่อกี้ไม่ทันไง <laughs> ดูแบบกี่วิวะน่ะ2 วิกูตายเลยเชี่ยแรงมาก1 2 3 4แล้ว fucking no ด้วยซ้ำแม่งมาจากไหน กำลังตีเวโก้อยู่อะเรเดียชันไม่ทันเลยสมองช้าเนี่ย เฮ้ย
Can our spirits be friends too?
Very good เฮีย คิเนโกะนี่เอาคุยอะ เผลอไปไม่ได้เลย <laughs> คือมึงไม่เดินกับเพื่อนแล้วใช่ไหม <laughs> ไงเดี๋ยว โอเค โอ้โห มีคนหาย
Back to the
อ๋อ เกือบไป
Love
ไม่ทันได้อันติ โดนไม่สตันก่อน นี่คือเงา นี่แหละความเงา พี่แก่แล้วไง ที่พูดมาก็มีผลเชี่ยนี่24นี่คือแบบเรียกไม่ทันแล้วเนี่ย ตายก็ดูดเลือดเลย ได้เลยจัดไปฟูดาเมจ
Sometimes outnumbered.
ขาดไปเท่าไหร่วะ เพิ่ม900ไม่มีตังค่ะ มันต้องเดินเข้ามาโง่แบบนั้นเลย แล้วสไลด์แดด โอ้ โห โดนอะไรแล้วน่ะ ตอนสองแล้วก็หายไปเลย อืม อืม กด E ไม่ทัน damage ไม่พอเนี่ย เฮ้ย อย่าให้มันรอดขอร้อง ไม่ได้ออกของแข็งด้วยซ้ำโอเค ไปทำกลางเลย Still stand งอ โอ้ตกใจหมดไอ้เหี้ยกวนตีใส่มันไปแล้ว Oh my goodness ไม่ตายเลย เฮ้ยไอ้ป้อมกูแตกสองป้อมเลยเหรอ Oh my goodness ต้องอะไรก็ได้ให้ไอเดียแทงให้หน่อย ยังไงดี ต้องตายนะเพื่อน อ้าว คือแบบ500เดือนน้องแล้วเดี๋ยวพี่ผมซื้อแล้วครับ
I dare you to dare me.
มึงเจ้า <laughs> กูขอป้อมก่อนได้ปะร้องเลย คือมันตาย4ตัวแล้วอะแล้วกู <laughs> มึงจะลากมันออกมาทำไมล่ะเนี่ยโถ่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรมา มาซาฮา
Winners don't duck.
ตายนะพี่บอกแค่นี้แหละ
Back to base.
เพิงอเวจี ยา
Walking tall.
ฆ่าไป19ตัวแล้วเฮ้ แม่งเอ้ย <laughs> โอ้ยเชี่ยจินแม่ง20ตัวเพิ่งเห็น แต่ระวังเอดีอ่ะ อุ้ยเฮีย ว่าแล้ว กำลังคิดอยู่ว่าเป็นเนโกะป่ะวะ50 วิ เอาอยู่41 วิ เต้นพี่รอผมก่อน ไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว เฮ้ เอ้า เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเค ไม่อยู่ดีหมดตีวะเนี่ย ซื้ออีกรอบหนึ่ง มหามังกรจะมาอีกรอบเหรอ เมื่อกี้กูไม่ได้มหามังกรไปหรอ เกลียดเนโกะมากเลยเนี่ย How to เอลหวานใส่มัน ตายแล้วกับบัฟหาย อ๋อ บัฟแหละให้ข้อนะไม่ใช่ เอ๊ะน่าสนใจ โอ้กูโดนอะไรวะเมื่อกี้ อุ้ย กดดีไม่ทัน ยังไงดี แครี่1ตัวกับ4ตัว คนอี ไอจินหนีไม่รอดแน่ มันรอดไปแล้วนะ แต่จินมันแบบยืนเซฟอยู่ ไป come on let's go ดีนะกูมิวไอ้2ตัวนั้นไปก่อน งั้นกูได้อ่านแชททั้งวันแน่ เซฟีเล่นดีอ่ะกับ ฉันพยายามเต็มที่แล้ว ได้แค่เอลบดีอะเดทเกมแบบสู้ได้ฝั่งมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เคียเนโกะกับจินนี่คือแบบโคตรพ่อโคตรแม่ขอบคุณครับทุกคนอุตส่าห์แบบ ต้องให้เอาจริงอะดิ ไม่เล่นทิศนาแม่งก็แพ้เบ็ดเดคืออะไรกูจะกลายเป็นผู้เล่นทิศนาวันทีก่อนอะไม่นะ ฉันไม่อยากทำแบบนี้แต่บังคับให้ฉันต้องทำ